ค่ะ เวลากินอะไรไปเรา
ครับผมวันนี้จะมารีวิว
แล้วตอนที่เรากินแบบแห้งสด
เอ่อ
สดไปเนี่ยแล้วเราไปทำไหมตอนนั้น
หลอด แอล อี ดี
ใช่
สปอตไลท์ของ Oak แอล อี ดี นะครับ
ต้องเรียกว่าเดี๋ยวนี้คนนี่มันไปกันใหญ่แล้ว
สั่งมาใส่เวฟ
สนุกกันใหญ่เลยเขาเรียกว่าคน
หนึ่งร้อยสิบ ไอ
แต่ว่าคนฟังอยู่ว่า
นี่นะครับ ครบชุดพร้อมติดตั้ง
แต่เอางี้ละกันอาถ้าพูดถึงตัวอย่าง
สั่งได้นะครับร้านนี้
เรื่องของการบางทียอมแบบเอาแพ้
อันนี้ก็จะเป็น
เอาแพ้
สวิตช์ไฟกันน้ำ
ว่าแต่ไม่โอเคนะ
สาย
ด้วยการนี่แหละค่ะขอโทษไม่เอาขอโทษเป็นเหตุผล
อันนี้เป็นรีเลย์
ถือว่าเป็นความคิดที่
สิบสองโวลต์สี่สิบแอมป์
ไปเรียนแบบก็ดี
อันนี้จะเป็นฟิวส์นะครับ ถ้าดูสปอตไลท์
ใช่
ยี่สิบ วัตต์
อีกข่าวหนึ่งก็มาฟาดในเรื่องของ
นี่นะครับ
ให้กำลังใจ
จากร้านนี้นะครับผม
นะคะบอกว่าตอน
ให้สติกเกอร์มาด้วย
ที่ดีที่สุดนอกจากตัว
สองอัน
เป็นพลังของคุณน้องมีสิล่าสุดก็คือน้องมี
หลอด แอล อี ดี
คุณแม่หรือว่า
สองหลอดพร้อมขา
ค่ะด้วยการที่มาเดินเล่นนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่า
พร้อมสายนะครับกันน้ำ
แม่ของพี่หนุ่ม
สองหลอด
ก็เลยโพสต์ค่ะเป็นภาพนี้แหละเป็นภาพที่วิดีโอคอลหาคุณน้องมีสิแล้วก็มีข้อความว่า
สวยดีนะครับ เดี๋ยวเราติดตั้งกันครับ เพราะว่า มันไม่ใช่โฉม แอล อี ดี ก็เลยซื้อมาเพิ่ม เดี๋ยวรอติดตั้ง เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ติดอินอินได้